Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ผู้ศรัทธาในปัจจุบันนี้ มีหลายคนนะครับ ที่ลืมว่าตัวเองวันหนึ่งจะต้องตาย วันหนึ่งจะต้องสิ้นชีวิต วันหนึ่งจะต้องไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความชั่วที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไว้เนี่ยเขาก็ละเมิดไปแล้วทรยศต่อศาสนาทรยศต่อสังคมคนเหล่านี้นะครับมีในสังคมของเรามีในชีวิตของเราอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้พอตั้งแต่เสียชีวิตแล้วนี่มันไม่มีอะไรที่น่าภูมิใจ การเสียชีวิตของเขาก็เป็นการเสียชีวิตที่อัปยศสิ้นดีแค่เห็นหน้าตามาลาอิกะฮ์ที่จะมายึดวิญญาณเนี่ยเขาก็จะแสดง ความหวาดกลัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่าหลุมศพของคนชั่วคนร้ายคนปฏิเสธศรัทธาเนี่ยก็จะเป็นหลุมนรกหลุมหนึ่งพี่น้องลองคิดดูสิ ว่าสัญญาณที่จะบ่งถึงชีวิตหลังความตายของคนนี้จะเป็นอย่างไรว่าเมื่อถึงอาญัลเมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮ์กำหนดว่าจะต้องตายแล้วเนี่ยเขาจะตายในสภาพที่อัลลอฮ์ไม่พอพระทัยตั้งแต่เขาตายตั้งแต่ไม่มีชีวิตตั้งแต่ลาจากดุนยานี้ไปแล้วจนถึงเวลาที่จะฟื้นคืนชีพ เขาใช้ชีวิตยังไง